สวัสดีครับ นี่คือมวยไทยเกียรติเพชร SKS Super Fight เสาร์ที่ 1 มิถุนายน วันนี้หงแดงมีข้อมูลเบื้องต้นนะ วันนี้แม้ว่าจะมาช้านิดนึง แต่ข้อมูลเหล่านี้ FC สามารถนำไปใช้ประกอบการต่อสู้ได้เลย วันนี้ทั้ง 4 คู่นะ สดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย PPTV 36 14:30 น.เป็นต้นไป ขอบอกว่าน่าสนใจมากๆ วันนี้ทั้ง 4 คู่คู่หนึ่งแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สเจอโอเล่ซุปเปอร์เล็กมวยไทย คู่ 2ซ้ายรัตนพอหอมกลิ่นเจอกับเพชรขวัญชัยวอสุขสันต์ขณะที่คู่ 3คทาเพชรสิงห์มาวิน วันนี้เจอฉมวกเพชรแอดสันป่าตอง คู่ 4 สิงห์สอโชคมีชัย เจอจอมเก๋าเพชรนิรันดร์ดาบรานสารคาม 131 วันนี้มีคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาดูที่คู่หนึ่งแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊ส เจอโอเล่เล็กซุปเปอร์เล็กมวยไทย100 ปอนด์ไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่ 1 แสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สพบกับโอเล่ซุปเปอร์เล็กมวยไทย ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 100 ปอนด์ แสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สอายุ 16 ปี 161 เซนติเมตร จากจังหวัดบุรีรัมย์ สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด แพ้น็อกยก 4 มนพระการสิทธิเพชรฉลูกัน แพ้น็อกยก 3 เพชรอุทัยอบต.นาหนองทุ่ม และครั้งหลังสุดชนะน็อกยก 3 ศิลาล่าสจเล็กเมืองนนท์ ทางด้านคู่ชกโอเล่ซุปเปอร์เล็กมวยไทยอายุ 16 ปี 165 เซนติเมตร จากจังหวัดบุรีรัมย์ สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด ชนะคะแนนเสมาทอง ดาบรันสารคาม แพ้น็อกยก 2 ซุปเปอร์แบล็กรถสวยจ่าเจ และครั้งหลังสุดชนะน็อกยก 2 เพชรอุบล นุกปราณบุรี
แสงทองน้อยเนี่ยเป็นมวยขวาแข่งขวาจัดในดีเลยหัวใจดีมากๆขณะที่โอเล่เล็ก เป็นมวยขวาเหมือนกัน แข้งขวาในถือว่าเป็นทีเด็ดมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่แสงทองน้อยหงแดงชอบไปที่หัวจิตหัวใจเปิดเกมนะเตะขาต่อยหมัด หัวจิตหัวใจดีเยี่ยมวันนี้เบียดบทเบียดบทแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สจะเบียดเฉือนชนะโอเล่เล็กซุปเปอร์เล็กมวยไทยเบียดเบียด FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านใดที่ยังไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่ 2คู่ 2ซ้ายรัตนพอหอมกลิ่นวันนี้เจอเพชรขวัญใจวอสุขสันต์125ไปดูฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่
คู่ที่ 2 ซ้ายรัตนพอหอมกลิ่น พบกับเพชรขวัญชัยวอสุขสันต์ ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 125 ปอนด์ ซ้ายรัตนพอหอมกลิ่นอายุ 18 ปี 170 เซนติเมตร จากจังหวัดสุรินทร์ สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด ชนะคะแนนดำเดือดตีเจริญเมือง ชนะน็อกยก 3 เด็กดอยทีเอ็นมวยไทย และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง ทางด้านคู่ชกเพชรขวัญชัยวอสุขสันต์อายุ 18 ปี 170 เซนติเมตร จากจังหวัดกำแพงเพชร สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด ชนะคะแนนสุวัฒน์เล็กทีเด็ด 99 แพ้คะแนนในการชกแก้มือกับสุวัฒน์เล็กทีเด็ด 99 และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนในการขึ้นชกกับ สุวัฒน์เล็กทีเด็ด 99
ซ้ายรัตนะเนี่ยแข้งซ้ายนะเป็นมวยซ้ายฝีมือแข้งซ้ายหมัดซ้ายขณะที่เพชรขวัญชัยนี่ขวาเปิดเกมแข้งขวาหมัดขวา ซ้อมอยู่วอสุขสันต์มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ลูกโหดของเพชรขวัญชัยชอบไปที่ลูกหัวจิตหัวใจของเพชรขวัญชัยวันนี้เบียดชนเบียดชนจะเบียดเฉือนชนะซ้ายรัตนะพอหอมกลิ่นสนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มาที่รองคู่เอกคทาเพชรสิงห์มาวินวันนี้เจอฉมวกเพชรแอดสันป่าตอง128ไปดู3ฟอร์มล่าสุด
คู่ที่ 3 คทาเพชรสิงห์มาวิน พบกับฉมวกเพชรแห่สันป่าตอง ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 128 ปอนด์ คทาเพชรสิงห์มาวินอายุ 19 ปี 177 เซนติเมตร จากจังหวัดอุดรธานี สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด ชนะคะแนนขุนพลเอกเมืองนนท์ แก้มือกับขุนพลเอกเมืองนนท์ก็เป็นฝ่ายชนะคะแนน และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนจิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ต ทางด้านคู่ชกฉมวกเพชรแฮสันป่าตองอายุ 23 ปี 177 เซนติเมตร จากจังหวัดเชียงใหม่ สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด ชนะคะแนนงาเทาจิตเมืองนนท์ แพ้คะแนนสุภชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่ และครั้งหลังสุดชนะน็อกยก 2 น้ำพองน้อยสสมหมาย
คทาเพชรสิงห์มาวินเนี่ยมวยขวาเข่าในอาชีพเดินเบียดเดินชนแข้งขวาเนี่ย ดีในนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดขณะที่ฉมวกเพชรซ้ายนะแข้งซ้ายจัดจ้านหมัดซ้ายนอกนี่ดีมากๆจังหวะฝีมือมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่คทาเพชรชอบไปที่ลูกเข่าวงในวันนี้เบียดชนเบียดชนเข่าวงในของคทาเพชรจะแผลงฤทธิ์วันนี้จะเบียดเฉือนชนะฉมวกเพชรแอดสันป่าตองเบียดเบียด FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาที่คู่เอกสิงห์สอโชคมีชัยวันนี้เจอจอมเก่าเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคาม131ไปดู3ฟอร์มล่าสุด
คู่ที่ 4 คู่เอกของรายการสิงห์สอโชคมีชัย พบกับเพชรนิรันดร์น้ำจิ้มดับรัน ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 131 ปอนด์ สิงห์สอโชคมีชัยอายุ 20 ปี 170 เซนติเมตร จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด แพ้คะแนนวินสิทธิ์เจนิม ชนะคะแนนเพชรมรกตสิทธินายกทวิปพงศ์และครั้งหลังสุดชนะคะแนนในการขึ้นชกแก้มือกับวินสิทธิ์เจนิม ทางด้านคู่ชกเพชรนิรันดร์น้ำจิ้มดาบรัน อายุ 30 ปี 168 เซนติเมตร จากจังหวัดมหาสารคาม สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด แพ้คะแนนซันโวทีเด็ด 99 ชนะคะแนนชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรือง และครั้งหลังสุดชนะน็อกยก 4 เดชยาเพชรยินดีอากาเดมี่
สิงห์เนี่ยจังหวะฝีมือครบเครื่องขวาแข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่น สมองมวยหลักเหลี่ยม IQ ดีมากๆขณะที่เพชรนิรันดร์จอมเก๋านะขุนเข่าลำซิ่งแข้งขวาหมัดขวาในนี่ถือว่าเป็นจุดแข็งมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่หนุ่มแน่นอย่างสิงห์ฉอโชคมีชัยหงแดงมองว่าสิงห์นี่หนุ่มแน่นสรีระรูปร่างดีกว่าวันนี้ต้อนรับการมาเยือนอีกครั้งของเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามวันนี้สิงห์สดกว่าจะเบียดเฉือนชนะเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามสนุกนี่คือมวยไทยเกียรติเพชร SKS Super Fight เสาร์ที่ 1 มิถุนายนสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยถ่ายทอดสดทาง PPTV 36 14:30 น.เป็นต้นไปแฟนมวยไทย SKS พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงมาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งของแดงชอบไปที่แสงทองน้อยแสงทองขาแก๊สวันนี้มองว่าหัวจิตหัวใจดีมากๆในดีเลยวันนี้เบียดชนเบียดชนจะเบียดเฉือนชนะโอเล่ซุปเปอร์เล็กมวยไทยเบียดเบียดชอบสองหงแดงชอบไปที่เพชรขวัญชัยวันนี้ชอบไปที่ลูกโหดชอบไปที่หัวจิตหัวใจวันนี้ลุ้นเป็นมวยสายต่ำได้เลยวันนี้เพชรขวัญชัยจะเบียดเฉือนชนะซ้ายรัตนะพอหอมกลิ่นเบียดเบียดชอบ3วันนี้หงแดงชอบไปที่คทาเพชรสิงห์มาวินชอบไปที่ลูกในชอบไปที่ลูกธาตุทรหดวันนี้ในดูเหลื่อมกว่าจะเบียดเฉือนชนะฉมวกเพชรแอดสันพาตองสนุกส่วนคู่เอกหงแดงชอบไปที่สิงห์นะชอบไปที่ความสดชอบไปที่ความหนุ่มชอบไปที่เจ้าถิ่นวันนี้จะเฉือนชนะเพชรนิรันดร์ขุนเขาลำซิ่งซึ่งกลับมาชกในสายเกียรติเพชรอีกครั้งหนึ่งแบบเบียดเบียดนี่คือมวยไทยเกียรติเพชร SKS Super Fight เสาร์ที่ 1 มิถุนายนแฟนซุปเปอร์ไฟท์พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงวันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ FC มวยไทยเกียรติเพชร SKS Super Fight เฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ